ที่ลานหน้าอาคารที่ทำการสถานีตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายนิวัฒน์รุ่งสาครผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานในพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมในช่วงเทศกาลลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีพลตำรวจตรีชยานนท์มีสติผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายประพันธ์ปรีบุปผาปลัดจังหวัด พันตำรวจเอกนฤนาถพุทธไทยสงฆ์ พันตำรวจเอกทวัชชัยเกิดโภคทรัพย์ พันตำรวจเอกชัยยะเพชรปัญญาพันตำรวจเอกวัลลภเนตรถาวร พันตำรวจเอกพุทธิพัฒน์นวัชจิรัตน์ และพันตำรวจเอกเอกราชอุ่นเจริญ รองผู้บังคับการ พันเอกพิเศษภัทราวุฒิพิมโกมุต รองผู้อำนวยการรมนจังหวัด หัวหน้าปภจังหวัด กตตรจังหวัด ผู้กำกับการ หัวหน้าสภ.ในสังกัดตำรวจ เจ้าหน้าที่ทหาร เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง และเจ้าหน้าที่อาสาสมัครภาคพลเรือน ร่วมในพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรม เพื่อป้องกันปราบปรามอาชญากรรม รักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน และนักท่องเที่ยว ในช่วงเทศกาลลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และก่อนการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปก สองพันยี่สิบสอง โดยระดมเจ้าหน้าที่ตำรวจ ฝ่ายปกครองอาสาสมัครและมูลนิธิต่างๆในพื้นที่เข้าร่วมขบวนจำนวนกว่า สามร้อย นาย โดยใช้รถยนต์จำนวน ยี่สิบเก้า คัน และรถจักรยานยนต์จำนวน ยี่สิบ คัน